หรือเราทุกคนในชุมชนประชาชนโดยทั่วไปที่ใช้ถนนเส้นทางนี้ในการสัญจรไปมา ไม่มีใครสามารถจะปิดทางตรงนี้ได้นะคะคนที่ทำผิดปิดทางตรงนี้จะมีความผิดนะคะ ฉะนั้น ผู้นำในการต่อสู้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิดไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะต้องติดคุกนะคะเราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อสาธารณะไม่ต้องกลัวแล้วก็ทางอัยการจะเป็น ที่ปรึกษาให้นะคะยินดีแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือว่า ทำอย่างไรเราจะแสดงให้รู้ว่าชุมชนในซอยนี้เนี่ย เรารู้ทันเขาแล้วเราพร้อมที่จะรักษาสิทธิประโยชน์ของพวกเรานะคะก็คือเราต้องรวมตัวกันอย่างนี้แล้วเราจะทำหนังสือคัดค้าน นะคะทำหนังสือคัดค้านไปถึง1กทม 2สำนักงานเขตธนบุรีนะคะพื้นที่ของเราแล้วก็ บริษัท Land and House ถึงผู้บริหารของเขาให้เขาทราบว่าตรงนี้เขาไม่มีอำนาจที่จะมาปิดทางตรงนี้ ไม่มีอำนาจที่จะรื้อรั้ว รุกล้ำที่สาธารณประโยชน์แล้ว เราคงจะต้องตั้งคณะกรรมการดำเนินการตรงนี้ซึ่งทางท่านผอ.โรงเรียนวัดประชาอุทิศนะคะในฐานะที่นี่เป็นโรงเรียนของรัฐนะคะแล้วก็อยู่ในซอยนี้มี นักเรียนนะคะอยู่ในซอยนี้เป็นจำนวนมากซึ่งใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมาอยู่ ก็จะเป็นเรี่ยวแรงสำคัญที่จะช่วยพวกเราแล้วก็ร่วมกับทางของทางทหารเรือด้วยนะคะแล้วก็ชาวประธานชุมชนทั้งหลายเราจะทำหนังสือคัดค้านแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการในส่วนนี้ก่อนอื่นก็คงจะต้องรบกวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในซอยนี้ทุกท่าน นะคะร่วมกันลงชื่อต่อต้านนะคะเพียงแค่ลงชื่อลงนามสกุลแล้วก็ลงบ้านเลขที่ที่เราอยู่ตามความเป็นจริงนะคะอาจจะต้องไม่ต้องถึงขนาดว่าลง หมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนขากลับเข้าไปด้วยไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะเราร่วมกันลงชื่อเป็นหางว่าวเข้าไปแสดงให้เห็นว่าเราต่อต้านคัดค้านรักษาสิทธิประโยชน์ของเราเชื่อว่าการกระทำแค่ตรงจุดนี้นะคะในเบื้องต้นเนี่ยทางบริษัท Land and House ก็คงจะไม่กล้านะคะคงจะไม่กล้าแล้วก็ ต่อไปพวกเราก็คงจะมีการประชุมกัน หลังจากนี้นะคะเห็นว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการ นะคะ ทางคณะกรรมการเนี่ยทางคุณน้อยแล้วก็ทางท่านประธานชุมชน ทุกชุมชนที่อยู่ในซอยนี้จะเป็นผู้ดำเนินการโดยที่ทางดิฉันจะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ อยากจะเรียนว่าหน้านี้อาจจะไม่คุ้นหน้าพวกเรานะคะแต่ถ้าบอกว่าเป็นน้องพี่ผันเนี่ย หลายๆคนอาจจะอ๋อนะคะก็เป็นน้องพี่ผัน อยู่บ้านใกล้ๆกับที่พักในที่อยู่ตรงนี้มีอะไรก็ยินดีเป็นที่ปรึกษานะคะขอบคุณค่ะ
เรา เราไม่เข้าไป เนี่ยพอ ฟังท่านอัยการพูดเนี่ย รู้สึกมันโล่งนะ ก็คือในเรื่องของตัวบทกฎหมายเนี่ยพวกเราก็ไม่มีใครรู้จริง พอท่านพูดไปเราเห็นแสงสว่างว่าในเรื่องกฎหมายเราไม่แพ้นะ แต่ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมถามแทนพวกเราก่อนข้อนึงก็คือถ้าเกิด ขั้นต้นเนี่ยเราต้องทำหนังสือไปคัดค้าน อย่าพูดว่าต่อต้านจะแรงทำคัดค้านซึ่งยินโรงเรียนยินดีจะลงให้คุณครูทุกคนก็ยินดีจะลงให้เพราะเราต้องใช้เส้นทางด้วยนะครับทีนี้ ที่เราตั้งกรรมการเนี่ย ถ้าเราได้ชื่อท่านอัยการขู่ไว้หลัง ให้รู้ว่าเราเนี่ยมีคนรู้นะกฎหมายเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นหลักประกันให้ Land House ไม่ค่อยกล้าเหมือนกันนะ และอย่างถ้าตอนเนี้ยถ้าสมมติ Land ทาง Land เขา สมมติว่าเขาจะรื้อรั้วเลย ก่อนที่เราจะทำหนังสือเพราะนั้นเราต้องรีบแล้วนะคุณน้อย เราควรจะจดไว้เราจะทำอะไรว่าเป็นขั้นเป็นตอน ทีนี้พอเขาจะรื้อเนี่ย เราก็ต้องมีมาตรการว่าไอ้คณะกรรมการบอกว่าเราต้องรีบตั้ง ถ้าเกิดเขาเริ่มจะลงมือนะ มาตรการเราจะทำไงขั้นที่หนึ่งเราจะทำอะไร ไม่งั้นเวลาเขารื้อเขาเริ่มก่อสร้างแล้วมันลำบากเหมือนกัน นะท่าน ตรงนี้ ต้องเป็นที่ปรึกษาใหญ่หรือเป็นประธานอะไรก็ต้องดูนะคุณน้อย ไม่งั้นเดี๋ยวช้าบางทีมันอ่านไม่ทันการกลัวไม่ทันการ ส่วนในเรื่อง ลงชื่อลงอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว เรายินดีช่วยเต็มที่เพราะเราเป็นคนในชุมชนแล้วก็ถ้ามันยังไง นักเรียนของเราเนี่ย900 กว่าคน ก็ต้องช่วย นะบางคนไม่ใช้เส้นนี้ก็ต้องช่วยเพราะมันเป็นทางหนึ่งที่เมื่อเกิดภัยอย่างที่ท่านอัยการพูดเนี่ย มันต้องใช้เส้นทางอื่นอย่างเช่นว่ามาเกิดตรงเนี้ย เข้าตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องเข้าอีกทางหนึ่ง ใช่ไหมเรามี4ทาง แล้วแต่ละทางของเรามันเล็กๆทั้งนั้นอ่ะ อย่างทางข้างโรงเรียนก็เล็ก สวนก็ไม่ได้ บางทีเขาบังคับวิ่งทางเดียว บางทีรถเล็กก็สวนมาก็ต้องหลีกต้องหลบกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมมาตรการตรงนี้แหละ ทีนี้ Land เนี่ย คือที่เนี่ยเท่าที่ผมฟังเนี่ย มันเป็นที่ของเจ้าของ ซึ่งเขาสร้างรั้วเนี่ยคือเจตนาของผู้สร้างรั้วเขาต้องการที่ที่เขาอยู่ในรั้วเขาเท่านั้นเจตนาเขาอย่างนั้นแต่เวลาขายเนี่ย เขาไม่ได้แบ่งรังวัดที่ดินไว้ว่าตรงนี้ให้เป็นสาธารณะ เวลาซื้อก็ต้องซื้อยกตามหมด ใช่ไหมแต่ Land เนี่ย ผมว่าไม่ใช่เขาไม่รู้หรอกเขารู้ เขาทำกิจการตรงนี้มาโอ้โหเป็นร้อย กิจการเนี่ยเขารู้เพียงแต่ว่าเขาลองประลองกำลังดูว่า ทางชุมชนของเราอ่ะรู้หรือเปล่า รู้แล้วสู้ไหมรู้แล้วเฉยหรือเปล่าถ้าเฉยเขาก็ทำเข้าไป นะผู้เสียประโยชน์ก็คือ ชาวบ้านญาตินี่แหละ นะไอ้ผมเนี่ยอยู่ไม่กี่ปีแล้ว ปีสองปีเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกมาแล้วแต่ช่วงที่อยู่เนี่ย ถ้าใช้อะไรผมได้ก็ใช้เลยนะก็ยินดี นะครับท่านอัยการท่านก็ ยินดีนะถ้ามีอะไรมาให้เราช่วยก็เอาเพียงแต่ว่าถ้าให้เราไป ยืนประท้วงแล้วเราคงไปทำไม่ได้บางทีก็ ราชการบางทีมันบังคับอยู่นะ แต่ถ้าเรื่องเซ็นชื่อเซ็นอะไรเนี่ย ได้ยินดีจะใช้สถานที่ประชุมประเชิญอะไรก็ยินดีนะครับยินดีให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้นเรามีแม่ทัพใหญ่แล้วเราก็ ท่านพอผมฟังเมื่อกี้ก็บอกโอ้ ท่านบอกว่าเราไม่แพ้เนี่ยผมก็ ชื่นใจแล้ว นะพวกเราก็คงชื่นใจนะครับ ดูสีหน้าก็ยิ้มนะท่านอัยการครับ ท่านมีอะไรต่อ ครับ
เติมนิดนึงนะคะ ต้องมีเทคนิคพิเศษ <laughs> เท่าที่คุยกับคุณน้อยเมื่อวานเนี่ยนะคะ นอกจากว่าการทำหนังสือต่อต้าน คัดค้านนะคะ ไม่ใช่ต่อต้านทำหนังสือคัดค้านถึงผู้เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย สิ่งที่เราน่าจะทำก่อนอื่นเลยก็คือเราทำป้ายผ้า แสดงเจตนาของเราเนี่ยไปติดตรงรั้วของเขาเลยนะคะ คุยกับคุณน้อยไว้แล้วเมื่อวานนะคะทำป้ายผ้าติดก่อนให้เขารู้เลยว่าเรา แสดงประชามติต่อต้านแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหากว่าทางชุมชนมีอะไรจะเรียนถามท่านนะคะ ก็ได้เลยนะคะ วันนี้เราเปิดนะคะ ว่าข้องใจยังไงแบบไหนทั้งที่ฟังแล้ว เรายังมีข้อเสนอแนะอะไรที่จะดำเนินการร่วมกันตามขั้นตอนนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านนำเสนอได้นะคะ เพราะว่าผู้จดรายงานการประชุมนี่อยู่ข้างหลังนะคะ จะได้ลำดับเรื่องราวว่าเราจะต้องดำเนินการยังไงต่อนะคะ พี่ออกมาข้างนอกเลยก็ได้ค่ะพี่อ้อย ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่รัฐถ้าอยากยังไงก็น้อยอยากให้เอามายืนตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้เลยนะคะช่วยกันนะคะมันไม่มีอะไรที่เราต้องอายนะคะเป็นเรื่องที่เราต้องพูดเพื่อเราทั้งนั้นนะคะพี่ ค่ะ
ก่อนที่จะมา นะคะ เรา คุย ได้เข้าไปพบกับผอ.แล้ว นะคะ ค่ะ
ดังแล้วนะคะข้างหลังจะได้ยินนะคะพี่อ้อยอย่างนี้นะคะดูท่านี้
คือก่อนหน้าที่จะมาวันนี้เนี่ยนะคะก็ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะคะได้ ผอ.เขตมาแล้ว
แม่มือนิ่งนะ
นะคะก็เลยอยากจะเรียนถาม
หันมา
ท่านอัยการนะคะซึ่งวันนั้นเนี่ยผอ.เขตเนี่ย
จับให้หน่อยได้ป่ะ
ทีแรกเนี่ยก็ ฝั่ง Land House นะคะ
จับไปเลย
ว่า เขาไปร้องเรียนว่าทางเราถนนของเราเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือ
เล็งให้มันโดนหน้าหน่อยครับแม่
หน้าอยู่ไหน
นะคะพื้นที่เนี่ยเป็นของเขา นะคะถนนพื้นที่ในโฉนดเป็นของเขา ทาง
เนี่ย
ชุมชน200ห้องเนี่ย
หัน
เดี๋ยวดึงจะเอาไม่ให้เขาตัดมาใช้พื้นที่ของเขานะคะเขายินยอมที่จะทำทุกอย่างให้กับชุมชน
ลงลงนั่นน่ะเออ
แต่ทางชุมชนเนี่ยไม่ยอมนะคะซึ่งเราก็ได้พูดไปแล้วในวันนั้นว่าพวกเราทั้งหมดที่มาวันนี้เนี่ยในตัวแทนของทั้งหมดนะคะซึ่งมีประชากรประมาณร่วมแสนคนเนี่ย
เริ่มเมื่อยละ
เราไม่ต้องถ่ายทั้งหมดเนี่ยบางทีเราถ่ายแค่บางส่วนแค่นั้น
จะขอความร่วมมือ Land and House เพียงแค่ว่าอย่าล่นถนนเข้ามาเนื่องจากเรากลัวว่าถ้าเกิดสาธารณภัย
บันทึกเสียง
นะคะไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยรถดับเพลิงไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ นะคะเราก็ได้ชี้แจงประเด็นตรงนี้ประเด็นที่หนึ่งให้กับผอ.เขตทราบนะคะอันที่สองก็คือว่า ถนนที่ Land and House บอกว่าที่เนี่ยเป็นของเขา นะคะที่ในโฉนดเป็นของเขานั้นเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรซึ่งคุณเพียวเนี่ยก็ได้เล่าให้ผอ.เขตฟังว่าเดิมเนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ย เป็นถนนเล็กนะคะแต่ เข้ามาอยู่เยอะ ค่ะ เข้ามาอยู่เยอะเนี่ยนะคะ ทางผอ.เขตค่ะ นะคะก็ขอให้ทุกคนที่เป็นเจ้าของที่ที่ติดกับถนนเนี่ยร่นพื้นที่เข้า ไปคนละเมตรครึ่งเมตรครึ่งใช่ไหมคะเหมือนคุณเทียนบอกประมาณเมตรครึ่งซึ่งได้ทุกคนก็ได้ให้ความร่วมมือเจ้าของก็ให้ความร่วมมือ
แม่ว่าแม่ไม่ถึงแล้ว
ก็ซื้อที่เข้าไป นะคะ
งั้นแม่มาหาพี่กัน
แต่ไม่ได้ทำเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่ได้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้นะคะแต่ทุกคนตั้งแต่ประมาณ3 ปีค่ะจนถึง โรงเรียน มีคนให้ความร่วมมือเพื่อขยายถนนให้มีพื้นที่ให้ใช้ นะคะนั่นก็หมายความว่า สิทธิประโยชน์ใน โฉนดนั้นจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของที่เดิมนะคะแต่ในขณะเดียวกัน การประโยชน์ใช้สอยก็เป็นของชุมชน ใช่ไหมคะตรงนี้ เรียนได้อธิบายให้ผอ.เขตฟังแล้วผอ.เขตเนี่ยก็บอกว่าก็เลยจะหาวิธีเพื่อที่จะไปพูดกับ Land and House นะคะเพราะ Land and House ก็มีปัญหาว่า ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้พื้นที่อีกนิดนึงเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเปิด การใช้ตึกได้ นะคะ อันนี้ก็เลย อยากจะเรียนถาม ว่าอันนี้เรา ควรจะดำเนินการอย่างไร หมายความว่าเรายังไม่ทราบจากผอ.เขตว่าผอ.เขตได้มีการพูดกับ Land and House อย่างไร นะคะ ประสานมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะขออนุญาตเรียนค่ะกราบเรียนต่อจากที่ว่าเมื่อกี้นะคะได้ยินนะคะได้ยินไหมคะข้างหลัง ได้ยินนะคะ จากที่เราได้คุยกับผอ.เขตซึ่งท่านให้แนวทางว่า ถ้าทำรังวัดจากตัวอาคารนะคะผ่านกำแพงไปถึงหลักหมุด ทำได้ไหมถ้าทำได้ เราจะไม่ต้องร้องเรียนแต่ตามที่ดิฉันได้ไปศึกษามาแล้วในแผนผังของตัวอาคารและการเซ็น การก่อสร้างนะคะซึ่งแบบแผนผังอยู่ที่ดิฉันชุดหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้เพราะวิธีการพูดนี้เพื่อ ปัดเรา ให้
เซ็งอ่ะฉันนี่ผมเอาของบังกล้องไว้ข้างหลัง
Land House ห่างภาวะจำจรไปก็ไปเป็นของนิติบุคคลซึ่งถึงตอนนั้นก็กลายเป็นว่าเราต้องไปรบกับนิติบุคคลซึ่งอาคารชุดมันได้เสร็จไปแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปคุยกับผอ.อีกรอบนึงผอ.บอกว่าได้นำเสนอ consult ของ Land House ไปแล้วเขายืนยันเหมือนเดิมมาว่าเขายินดีที่จะตอบสนองความต้องการของชุมชนแต่ยังต้องขอขยับกำแพงขึ้นมา ดิฉันก็ได้เรียนกลับไปว่างั้นเราจบการเจรจากันไม่มีประโยชน์เพราะคำพูดนี้เราพูดมา2 ปีแล้วฉะนั้นเรากับแลนก็คือต้องสิ้นสุดการเจรจาประนีประนอมเพราะดิฉันได้เรียนกลับไปแล้วนะคะ เพราะไม่ว่ากี่รอบก็คือเสนอผลประโยชน์มาเพื่อชุมชนซึ่งเราไม่สามารถที่จะรับได้เส้นทางนี้ไม่ใช่ของ200 ห้องนะคะเป็นของทุกคนที่จะต้องใช้ร่วมกันหากจะสิ้นสุดอย่างไรก็ขอให้เราซึ่งเป็นตัวแทนนะคะจำนนต่อการตัด ของศาลแล้วก็คือผู้นำของเราก็คือท่านอัยการลำไพท่านก็ได้ชี้แจงในแง่ของกฎหมายแล้วว่าเรามีสิทธิ์ที่จะชนะเราจะไม่ไปเท้าความเรื่องกับผอ.อีกแล้วนะคะแต่เราจะดำเนินการตามขั้นตอนที่ท่านอัยการได้แนะนำเราไปนะคะคือสิ้นสุดกระบวนการที่จะต่อรองกับ Land แล้วนะคะดิฉันจะไม่ต่อรองใดๆทั้งสิ้นต่อไปคือการดำเนินการต่อสู้ในรูปแบบที่ถูกต้องแล้วก็ชุมชนต้องร่วมกันนะคะทั้งเส้นทางและก็ชุมชนข้างเคียงขึ้นกับเป็นเขตอุปโลกและต้องกราบเรียนเชิญนะคะตัวแทน ของแฟลตทหารเรือนะคะซึ่งท่านมีจำนวนประชากรพอๆกันครึ่งหนึ่งกับชุมชนแถบนี้นะคะได้ประชาสัมพันธ์และก็เรียนท่านผู้ใหญ่ด้วยว่าชุมชนได้ขอความอนุเคราะห์นะคะในการประชาสัมพันธ์ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกับเราในครั้งนี้ด้วย หากได้ หน่วยงานของแฟลตทหารเรือเข้ามาเป็นส่วนร่วมกำลังหลักนะคะตรงนี้นะคะต้องถือว่าเราจะประสบความสำเร็จเกือบจะ100นะคะขอเรียนว่าเราจะไม่ขานกลับไปอีกแล้วนะคะค่ะก็เป็นไปตามนี้นะคะเรียนเชิญท่าน
ฮัลโหล ขออนุญาตเรียนปัญหาที่เมื่อกี้คุณอ้อยใช่ไหมคะถามนะคะคือ ปัญหากฎหมายนั้นนะคะทางบริษัท Land เนี่ยเขาทราบ นิติธรซึ่งมีความรู้ด้านกฎหมายแล้วก็เขาทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์มาเป็นเวลานานนะคะที่ดินเนี่ยนะคะ การยกที่ให้เป็นสาธารณประโยชน์เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือหรือจดทะเบียน ต่อกรมที่ดินนะคะต่อสำนักงานที่ดินเพียงแค่แสดงเจตนาสละประโยชน์ให้กับสาธารณะที่ตรงนั้นก็ตกเป็นที่สาธารณประโยชน์แล้วอันนี้เขาแสดงเจตนาคัดแยกด้วยการล้อมรั้วที่ดินของเขานะคะกันที่สงวนกันที่เฉพาะที่ส่วนที่อยู่ในรั้วเป็นของเขา ส่วนที่อยู่นอกรั้วถึงแม้จะเป็นที่ตามที่ระบุในโฉนดแต่เนื้อที่ส่วนนั้นเท่ากับเขาแสดงเจตนาสละแล้ว ตกเป็นที่สาธารณประโยชน์ ค่ะทีนี้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามบริษัท Land เนี่ยเขาซื้อที่ตรงนั้นไปในลักษณะที่มีรั้วล้อมอยู่ เขาต้องรับโอนไปแค่เฉพาะ ส่วนที่อยู่ในรั้วตรงนั้นผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ ดีกว่าผู้โอนในเมื่อเจ้าของที่ดินเขามีเจตนาว่าที่ของเขามีแค่นี้ ผู้ซื้อก็มีสิทธิ์แค่กรรมสิทธิ์แค่ตรงนั้นแค่นั้นเองส่วนนอกนั้นเนี่ย Land เนี่ยเขารู้ดีแต่ว่าเขาต้องการผลประโยชน์จำนวนมากกว่าที่เขาพึงได้รับ นะคะต้องการผลประโยชน์ มากกว่าที่เขาพึงได้รับตามกฎหมายเขาคิดว่าเราเนี่ยยังไงก็ได้เราคงไม่มีทางต่อสู้กับ ธุรกิจใหญ่ขนาดนี้นะคะเท่ากับว่าเขาประมาทพวกเราไหมคะ นะคะประมาทพวกเรานะเราสู้ไหมคะ สู้นะคะเราต้องสู้เราสู้เพื่อประโยชน์ของผู้ที่อยู่ในชุมชนนี้ทั้งหมดไม่ได้สู้เพื่อตัวเราเองหรือครอบครัวเราครอบครัวเดียวฉะนั้นพวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจนะคะ เข้าใจนะคะปัญหาข้อกฎหมายตรงนี้เขาไม่มีทางที่จะ ล้ำเข้ามาในที่สาธารณประโยชน์ถ้าเขาล้ำเข้ามาทุบรั้วตรงนั้นรื้อรั้วแล้วก็สร้างรั้วใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่เขาบุกรุก พวกเราทุกคนที่อยู่ในชุมชนนี้จะเป็นผู้เสียหายทั้งหมดนะคะไม่ต้องกลัวตรงจุดนี้ค่ะ เราจะมีการตั้งคณะกรรมการ ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการซึ่งก็คือประธานชุมชนทุกชุมชนแล้วก็ทางทหารเรือค่ะโรงเรียนนะคะอันนี้จะเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียโดยตรง เราต้องตั้งคณะกรรมการและดำเนินการทำหนังสือคัดค้านแล้วก็เราจะทำป้ายผ้านะคะป้ายผ้าแสดงประชามติของพวกเราติดตามจุดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรั้ว จุดที่เกิดเหตุตรงนั้นนะคะให้บริษัทแลนด์สร้างโดยด่วน ขอบคุณค่ะ
เท่าที่ผมฟังท่านอัยการพูดเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ มีประมาณ <coughs> 4 อย่างด้วยกันอย่างแรกเราต้องไปเก็บ ภาพหลักฐาน ก่อน ที่มันจะเป็นอย่างอื่น เป็น before กับ after ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เก็บหลักฐานอะไรไว้เลยพอถึงเวลาก็รู้เราก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน อันนั้นเป็นประการแรกเลยที่เราจะต้องทำอันที่สองเนี่ยเท่าที่ฟังท่านอัยการพูดแล้วก็สรุปมาก็คือเราต้องทำหนังสือคัดค้าน ส่งไป3แห่งที่ท่านว่าเนี่ยแห่งแรกก็คือที่ Land and House แห่งที่สองก็คือเขตที่สามอาจจะถึง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเลย อันนี้เป็นสิ่งที่สองที่เราน่าจะทำ สิ่งที่สามที่เราน่าจะทำก็คือเราต้องแสดงเจตนาให้ชัดเจนในการติดป้ายผ้า ที่ปากซอยเราอะนะฮะบอกว่า ชาวชุมชนนี้ขอคัดค้าน การสร้างถนนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำอาจจะมีทั้ง 2-3 จุดที่เราจะต้องทำอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือเราต้องตั้ง คณะกรรมการดำเนินการเพื่อจะดำเนินการในตรงนี้ ทีนี้เวลาเราตั้งเนี่ย สำคัญที่สุดคนที่จะเดินเกมตรงนี้ได้ต้องเป็นคนมีเวลา อย่างท่านอัยการเนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่ต้องมาตั้งผมเป็นประธานหรอกมาตั้งเป็นที่ปรึกษา นะเพราะว่าผมไม่สามารถจะไปวิ่งได้หรอกหรือแม้แต่ทหารเรือเนี่ยเขาก็ไม่สามารถมาวิ่งได้แต่นี่เมื่อกี้ท่านบอกเดี๋ยวผมเขียนป้ายผ้าให้บอกมือให้ท่านเลยว่า